ฟอร์มของผู้ชายคนนี้ตกลงไปเรื่อยๆนะครับเดเล่อัลลี่คนนี้อนาคตเริ่มไม่สดใส สโมสรเอเวอร์ตันครับไม่ยินดีรับเดเล่อัลลี่กองกลางฟอร์มตกคนนี้กลับมาจากเบซิคตัสระหว่างฤดูกาลนะครับยังไม่เอาดีกว่า รายงานจาก Sky Sport ครับบอกว่าสโมสรเบซิคตัสเนี่ยไม่พอใจผลงานและก็ฟอร์มการเล่นของเดเล่อัลลี่เลยครับจึงต้องการยกเลิกสัญญายืมตัวกับทางเอเวอร์ตันทันทีที่เซ็นสัญญาเอาไว้ตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ถือว่าอีกยาวนานเลยนะครับ ตอนนี้เดเล่อัลลี่เนี่ยมีฟอร์มที่ย่ำแย่แล้วก็ทัศนคติในการเล่นที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับเฮดโค้ชคนใหม่อย่างกูเนสได้เลยที่ตอนนี้จับนั่งสำรองและไม่ได้ลงสนามมาหลายเกมติดต่อกันแล้วนะครับทุกอย่างเหล่านี้เลยครับจึงทำให้เบซิคตัสเนี่ยอยากเจรจากับเอเวอร์ตันอีกครั้งหนึ่งเพื่อส่งตัวเดเล่อัลลี่กลับไปที่กูดิสันพาร์คแต่ว่าอย่างไรก็ตามในสัญญายืมตัวตลอดฤดูกาลเนี่ยที่เซ็นเอาไว้เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ปีที่แล้วไม่มีเงื่อนไขยุติสัญญากลางคันนะครับคาดว่าทางเอเวอร์ตันครับยังอยากได้ค่ายืมตัวเดเล่อัลลี่เต็มจำนวนครับคาดว่าตัวเลขอยู่ที่หนึ่งล้านปอนด์เหมือนกับค่าเหนื่อยนักเตะในส่วนของเบซิตัสที่จะต้องจ่ายจนจบครบสัญญาแบบไม่ขาดตกบกพร่องด้วย จึงทำให้การส่งตัวกลับอังกฤษไม่น่าจะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้สำหรับอนาคตของเดเล่อัลลี่นะครับฟอร์มไม่เปรี้ยงไปแล้วนะครับผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่รวมไปถึงอนาคตของเขาจะเป็นยังไงต่อนะครับฟุตบอลของเขาจะสดใสอีกหรือเปล่ามันมันต้องรอดูนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมได้เลยครับจัดมาให้วัยรุ่น